คนฉลาดจะเรียนรู้ที่จะใช้ศัตรูเนี่ยเป็นมิตร กลยุทธ์ที่อาจจะดูเหมือนกับขัดกับสัญชาตญาณของหลาย ๆ คนในตอนแรก แต่ลุงตี่ว่ามันมีพลังมหาศาลนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับการหลอกลวงหรือการบงการ แต่มันเกี่ยวกับการสร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับกลยุทธ์และศิลปะในการเปลี่ยนความทุกข์ยากให้เป็นข้อได้เปรียบ แนวคิดในการใช้ศัตรูเป็นเพื่อนเนี่ยมีรากฐานมาจากความเข้าใจที่ว่ามันมีการต่อต้านและมีความขัดแย้ง แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่อุปสรรค เราลองพลิกมุมมองเรา มันเป็นโอกาสในการเติบโตการเรียนรู้ ประการแรก พิจารณาคุณค่าของมุมมองของศัตรูคุณ คนที่ต่อต้านหรือท้าทายคุณ มักจะมองเห็นจุดอ่อนของคุณชัดเจนกว่าเพื่อนของคุณ แม้ว่าเพื่อนๆอาจจะอายที่จะไม่ชี้ให้เห็นข้อบกพร่องของคุณ แต่ศัตรูเขาจะชี้เห็นแล้วเขาจะบอกเลยว่ามันคืออะไร แล้วเขาจะมีความคิดที่แม้จะรุนแรง แต่ก็มีคุณค่านะครับ โดยที่มุมมองที่ไม่เหมือนใครนั้นสามารถช่วยให้คุณระบุจุดที่คุณต้องปรับปรุงแก้ไขทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นและมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ประการที่ 2 การมีส่วนร่วมกับศัตรูของคุณเนี่ยคุณต้องฝึกฝนทักษะและกลยุทธ์ของคุณ มันจะผลักดันให้คุณคิดอย่างมีวิจารณญาณ คาดการณ์ถึงความท้าทาย และวางแผนอย่างพิถีพิถัน การตื่นตัว การเตรียมพร้อมอย่างต่อเนื่อง เป็นเครื่องมืออันทรงพลังสำหรับการพัฒนาตัวเองและวิชาชีพ ส่งเสริมความสามารถในการปรับตัว ความคิดเชิงกลยุทธ์ ความยืดหยุ่น การที่คุณจะเจรจาต่อรอง มันเกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจแรงจูงใจของพวกเขา ค้นหาจุดร่วมสิครับ สร้างสะพานที่ครั้งหนึ่งเคยมีกำแพงขวาง แนวทางนี้ไม่เพียงแต่ช่วยกระจายความตึงเครียดเท่านั้น แต่มันยังสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้เป็นพันธมิตรเป็นประโยชน์ร่วมกันได้ นอกจากนี้การเรียนรู้จากศัตรูของคุณเนี่ยสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดนวัตกรรมได้ บ่อยครั้งความท้าทายเนี่ยเกิดจากฝ่ายค้านที่ผลักดันให้เราคิดนอกกรอบ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ค้นหาวิธีการแก้ปัญหาเก่าๆ การแข่งขันสามารถเป็นตัวเร่งให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และความก้าวหน้า ผลักดันให้คุณก้าวข้ามข้อจำกัด แล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้น โดยสรุปแล้วเรื่องเกี่ยวกับการใช้ความขัดแย้งเป็นเครื่องมือในการเติบโต ฝึกฝนทักษะของคุณ ยอมรับความฉลาดทางอารมณ์ ส่งเสริมนวัตกรรม จงจำไว้ว่าความทุกข์ยากที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ อาจจะเป็นที่มาของจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณก็ได้ คุณจะไม่เพียงเอาชนะความท้าทาย แต่คุณอาจจะยังแข็งแกร่งกว่านั้น ฉลาดกว่านั้นได้ และประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วย คุณได้ลองศึกษาศัตรูของคุณไหมครับ หรือคู่แข่งทางการค้าของคุณไหมครับ คุณได้ลองหรือยังคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ แล้วมานั่งคุยกันครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO